สวัสดีค่ะวันนี้แบมแบมคุณแม่แล้วก็พี่ยูรินะคะ
สวัสดีค่ะ
จะมารีวิวครีมโสมยูริค่ะ มีแบบอยู่ในกล่องด้วยนะคะ อันนี้เราแกะมาแล้ว
ค่ะเป็นแพ็กเกจใหม่นะคะ
ค่ะ แพ็กเกจใหม่นะคะ เป็นสีชมพูค่ะ
ขนาดเท่าไหร่คะ
ค่ะ ขนาดจะ 30 กรัมเป็น 40 กรัมนะคะ ราคาเท่าเดิมนะคะ 300 บาทเท่านั้นค่ะ
ราคา 300 บาท
เดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อครีมข้างในนะคะ จะเป็นสีเหลือง และจะหอมกลิ่นโสมค่ะ
ไหนขอดมหน่อยหอมจริงปะ หอมกลิ่นโสมจริงด้วยค่ะ
ช่วยปรับผิวกายขาวกระจ่างใสนะคะ เห็นได้ชัดด้วยเกล็ดโสมพรีเมียมนะคะ
ดูดีมีออร่า
ดูดีมีออร่าเกลี่ยง่ายขึ้นซึมไวนะคะถ้าใช้ควบคู่กับโลชั่นยูริตัวนี้เลยค่ะใช้ทาผิวกายนะคะ
ถ้าเราใช้ควบคู่ ค่ะผสมกัน จะทำให้เกลี่ยง่ายขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ อันนี้ใช้ทาตอน ตัวเปียกหมาดๆหลังอาบน้ำ
เสร็จค่ะ
ค่ะ แต่ถ้าหากว่าอยากต้องทาบ่อยแค่ไหนคะน้องแบม
ถ้าอยากขาวไวๆต้องทาบ่อยๆนะคะ เช้ากลางวัน เย็นก่อนนอนทุกๆวันทุกๆคืนเลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครดำนะคะ
รับรองค่ะ
รับรองค่ะว่าจะกลับมาขาวได้เหมือนเดิมแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แบมแบมคุณแม่แล้วก็พี่ยูริลากันไปก่อนนะคะ
ยูริ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แบมแบมแล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ กับสินค้าใหม่ของยูรินะคะ ที่แบมแบมกับคุณแม่จะมารีวิว แล้วก็พี่ยูริค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย